สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นความรู้พื้นฐานทางเคมีสำหรับการคำนวณ เน้นนะครับว่าเป็นการคำนวณเพื่อการเตรียมสารละลายนะครับ โดยสารละลายที่ว่านี้ก็คือสารละลายเจือจางจากสารละลายที่มีอยู่เดิม ตอนนี้เป็นตอนที่ 2 นะครับ ในตอนแรกเป็นการเตรียมของเหลวนะครับ จาก stock solution ก็คือจากสารเคมีที่ซื้อมาเป็นขวดจากบริษัทสารเคมี เช่น Sigma Aldrich ซึ่ง ก็จะมีโปรแกรมคำนวณด้วย ซึ่งสามารถย้อนกลับไปดูในคลิปที่ 6 ได้ เป็นการเตรียมสารละลายในตอนที่ 1 นะครับ ส่วนนี้จะเป็นการคำนวณนะครับ ก็คือใช้สูตร C1 V1 เท่ากับ C2 V2 นั่นเองที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่ว่าครูก็เปลี่ยนซะหน่อยนะครับ ก็จะเป็น VI เท่ากับ MV หารด้วย MI นะครับ M ก็คือความเข้มข้นของสารที่ต้องการเตรียมในหน่วย molarity นะครับ V ก็คือ volume ปริมาตรที่ต้องการเตรียมนะครับ ส่วน MI ก็คือความเข้มข้นเริ่มต้นของสารที่เราจะใช้เตรียมนะครับ ก็ถ้าจะวาดรูปก็หมายความว่าเรามีขวดสารอยู่แล้วนะครับ เนาะ ให้กลายมาเป็นอีกขวดหนึ่ง เนาะ โดยอันนี้เข้มข้นมาก เข้มมาก อันนี้เจือจาง เป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็น M กับ V อันนี้ก็จะ เป็น MI กับ VI I ก็มาจากคำว่า initial เริ่มต้นนั่นเองว่าจากเริ่มต้นขวดนี้ไปเป็นขวดนี้จะต้องใช้ปริมาตรของขวดเริ่มต้นเท่าไหร่ ครูก็ทำการย้ายข้างให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็มาดูตัวอย่างการคำนวณกัน นะครับ ถ้าต้องการเตรียมสารละลาย นะครับซัลฟูริกเข้มข้น อันนี้เราไม่ต้องสนใจ FW นะครับ เข้มข้นเห็นไหมถ้าต้องการเตรียม นั่นแปลว่าสิ่งที่ต้องการเตรียมเนี่ยนี่คือตัวแปร M ถูกไหมครับ จำนวน นี้คือ V จากเห็นไหมจากตัวนี้ นะครับก็คือ MI จะต้องใช้ สารดังกล่าวปริมาตรเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ก็หา VI งั้นสิ่งที่ยากของเรื่องนี้คือเรารู้ว่าเฮ้ยเรามีอะไร นะครับ จะไปเตรียมเป็นอะไรอ่านโจทย์ต้องนั่งนึกให้ดีว่าใครคือขวดแรกที่มีอยู่เดิม ขวดเริ่มต้น อะไรคือปลายทางที่เราอยากได้นะครับงั้น M ใหญ่ก็ใช้ 0.05 นะครับ V ใหญ่ก็ใช้ 100 ส่วน MI ความข้นตอนเริ่มต้นนะครับเป็น 0.25 ซึ่งแน่นอนเข้มข้นเริ่มต้นจะต้องเข้มข้นมากกว่าขวด เพราะว่าเราเอามาเจือจางลงถูกไหมครับ 0.25 ย่อมมากกว่า 0.05 งั้น MI ย่อมเข้มข้นหรือมีตัวเลขที่มากกว่าตัวแปร M นะครับ ครูก็ขออนุญาตไม่คำนวณให้ดูนะครับ ก็ตอบตามนี้เลย เดี๋ยวเราไปคำนวณให้ดูตามตัวอย่างแล้วกัน นะครับ มาดูตัวอย่างข้อ 15 บ้างครับ ถ้าต้องการเตรียมสารละลายเหล็กไอออนนะครับไอออน 2 เข้มข้น ในนี้หมายถึงความข้นอะไรก็ได้นะครับ ขอให้ C เป็นหน่วยเดียวกันนะครับ ก็ เข้มข้น 10 ppm นะครับ ต้องการเตรียมนะ นี่คือปลายทางนะครับ นี่คือ เมาส์อยู่ไหนอ๋อนี่นะครับ นี่คือ M นี่คือ 10 เนาะ ปริมาตร นี่คือ V นะครับ จาก 1,000 ppm นะครับ อันนี้คือ VI ขอโทษที MI จะต้องใช้ VI เท่าไหร่นะครับ M ใหญ่ก็ 10 นะครับ V ก็ 25 ส่วน MI ก็ 1,000 อย่างที่ครูบอกนะครับ MI ต้องมากกว่า M นะครับ ก็ไปคำนวณเองเนาะว่าตอบเท่าไหร่ นะครับ ตาครูมองไม่ค่อยเห็น pointer ก็เลยเขียนไม่ค่อยจะตรง สงสัยจะต้องเปลี่ยนขนาดหน่อยแล้วมั้ง ให้มันใหญ่ขึ้น อันนี้มันเล็กไปแล้วมั้งครับเลยมองไม่ค่อยเห็น เปลี่ยนไปใช้ตัวนี้แล้วกันหนาๆหน่อยจะได้มองเห็น pointer เอาละ ตอบ 0.25 นะครับ ก็ มาดูตัวอย่างกัน นะครับ ขยายหน่อย อันนี้น่าจะคำนวณโดยใช้ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขได้แล้วมั้ง เอาละ สีน้ำเงินล่ะ นี่ไงมันเจือมัน ทำเม็ดใหญ่อย่างนี้ครูมองเห็นแล้วล่ะ ถ้าต้องการเตรียมสารละลายซัลฟูริกเข้มข้นต้องการเตรียมนี่คือเป้าหมายนะโหนี่คือตัวแปร M จำนวนนี่คือ V จากคนนี้คือ MI หา VI เท่าไหร่นะครับก็ M V ส่วน MI M คือ 0.1 โอ้โห ใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย V คือ 25 หารด้วย 0.25 นะครับ แม่สุดคูณแม่ 0.25 ท่องได้ไหม 0.251 0.25 0.25 10 ได้ 2.5 0.25 100 ได้ 25 100 คูณ 0.1 ได้ 10 ตอบ 10 มิลลิลิตร ถูกต้องนะครับ ได้ไหม ได้ไหม สอนจริงสนุกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่กล้าพูดมาก เดี๋ยวเขาว่าเอาอัดคลิป มันใหญ่ไปไหมนั่นน่ะ สีแดงดีกว่า ถ้าต้องการเตรียมสารละลายโซเดียมคลอไรด์เข้มข้น นี่ตัวแปร M โห เมื่อกี้ใหญ่ไป ขออนุญาตเปลี่ยนก่อน อันนี้ก็เล็กไป นี่คือ V นะครับ มองไม่ค่อยจะเห็น สุดท้ายก็กลับไปเหมือนเดิม จากเข้มข้นอันนี้คือ MI นะครับ ต้องการคำนวณ VI สูตรไม่เอาแล้วนะ MV M V หาร MI 5 นะครับ 0.051 0.05 0.05 คูณ 10 ได้ 0.5 0.05 คูณ 100 ได้ 5 100 ตัด 100 ได้ 1 มิลลิลิตร ถูกต้องนะครับ ครูทำให้หน่อยแล้วกันเนาะ คลิปสั้นเกิน ถ้าต้องการเตรียมสารละลายเหล็กนะครับ เข้มข้น เห็นไหมนี่คือเป้าหมายของเรา นี่คือตัวแปร M นี่คือตัวแปร V จากตัวนี้คือ MI VI เท่าไหร่ ก็ M V อุ้ยขอโทษที 50 นะครับ สังเกตนะครับว่าความข้นจะต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะครับ ppm เหมือนกันหารด้วย 1,000 แล้วก็ MI มากกว่า M 25 1 25 25 4 ได้ 100 ก็คือ 40 เนาะ 0 ตัด 0 5 หาร 4 ได้ 1.25 มิลลิลิตร ง่ายดายนะครับ ง่ายดาย เปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนาะ เปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนาะ M V เฮ้ย มอง pointer ไม่เห็น MI VI ก็เท่ากับ M V หาร MI 5 หาร 2 ได้ 2.5 นะครับ มิลลิลิตร โอเคนะครับ คลิปนี้ง่าย เตรียมสารแบบ dilution C1 V1 เท่ากับ C2 V2 ใครจะเป็น C1 V1 เท่ากับ C2 V2 ก็ได้ ของครูก็เป็น MI VI เท่ากับ MVI ก็มาจากคำว่า initial นะครับ ครูก็ย้ายข้างหา VI ให้เรียบร้อยละ ก็ VI มีค่าเท่ากับ MV หารด้วย MI ตามสูตรอันนี้ ครูสอนไปแต่เป็นการคำนวณนะครับ การเตรียมสารละลายก็ไปดูได้ที่คลิปเรื่องทฤษฎีเรื่องการเตรียมสารละลายการไตเตรตอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจริงๆในชีตนี้ก็มีถ้าไม่ลืมก็จะใส่ใน Google Drive ให้นะครับ แล้วก็ไปใส่ในคอมเมนต์ ลองอ่านคร่าวๆก็ได้นะครับ ว่าจะชั่งจะตวงยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องเพราะเคมีเราตรงกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ